สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy Variety พลังงานที่จะช่วยให้คุณใช้พลังงานอย่าง smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะด้านหลังค่ะเป็นหลุมเจาะนะคะซึ่งเจาะลึกลงไปใต้พื้นดินนะคะประมาณ400เมตรจะไปเจอน้ำร้อนที่อุณหภูมิ150องศาเซลเซียสค่ะและน้ำร้อนนี่แหละค่ะจะมาปั่นกระแสไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะในแต่ละปีนะคะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 1,200,000 หน่วยค่ะขนาดกำลังการผลิต300กิโลวัตต์นะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะพอพูดถึงพลังความร้อนใต้พิภพมาปั่นกระแสไฟฟ้านะคะหลายๆท่านจะคิดถึงประเทศญี่ปุ่นฟิลิปปินส์นิวซีแลนด์นะคะสำหรับประเทศไทยก็มีนะคะที่ฝางนี้ล่าสุดนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเขากำลังสำรวจนะคะบ่อน้ำพุร้อนทั่วประเทศเลยนะคะที่มีอยู่112แห่งค่ะเพื่อจะดูว่าที่ไหนบ้างมีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะและล่าสุดนี้นะคะรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานและทีมงานนะคะก็มาเยี่ยมชมที่ฝางนี้ค่ะ มาคุยกับหัวหน้าโรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะคุณพิทักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าคะจุดที่เรายืนอยู่นี่คือเจาะลึกลงไปใต้พื้นดินเราเจอน้ำร้อน
ครับ
เจาะไปลึกไหมคะ
ก็ความลึกก็ประมาณ400 เมตรครับ
400 เมตรแล้วเจอน้ำร้อนกี่องศาคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ150 องศาฮะ
150 องศาก็สูงนะ
ครับ
แล้วหลักการทำงานที่เอาเจ้าน้ำร้อนใต้พิภพตรงนี้เนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้าทำยังไงบ้างคะ
ครับก็เริ่มจากขบวนการตรงจุดนี้นะครับก็คือเป็นหลุมเจาะน้ำร้อนนะครับที่เราเจาะแล้วได้น้ำร้อนขึ้นมานะครับ
หลุมก็คือตัวแท่งๆตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับที่มีวาล์วติดอยู่นะครับก็เปิดวาล์วครับน้ำร้อนก็จะเข้าไปในถังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถังตัวนี้จะทำหน้าที่แยกนะครับส่วนที่เป็นน้ำร้อนแล้วก็ไอออกจากกันนะครับส่วนที่เป็นน้ำร้อนนะครับเราก็จะใช้ปั๊มน้ำร้อนนะครับปั๊มส่งไปใช้งานที่โรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะเราเอาตัวน้ำร้อนไปใช้
ครับถูกต้องครับพอเราส่งไปที่โรงไฟฟ้าแล้วนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงนิดหน่อยนะครับก็จะเหลือประมาณ120นะครับ
แล้วเราเอาน้ำร้อน120องศาเนี่ยไปทำยังไงต่อคะ
เราก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับในการที่ไปต้มนะครับสารทำงานตัวหนึ่งนะครับ พอสารทำงานตัวนั้นได้รับความร้อนนะครับจากน้ำร้อนนะครับก็จะเดือดเป็นไอนะครับ
ค่ะ
ไอของสารทำงานตัวนั้นนะครับก็จะไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ
ไอของสารทำงานเนี่ยจะไปปั่นกระแสไฟฟ้า
ครับถูกต้องครับ
หัวหน้าคะโรงไฟฟ้าที่นี่เนี่ยขนาด 300 กิโลวัตต์เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยได้ไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนคะ
หน่วยผลิตก็อยู่ที่ประมาณ1,200,000 ถึง 1,500,000 หน่วยนะครับต่อปีนะครับผลิตได้แล้วก็จะส่งเข้าลายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจุดเชื่อมก็อยู่ด้านหลังโรงไฟฟ้านะครับ
คือเชื่อมกลับเข้ากริดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลย
ครับถูกต้องครับ
ค่ะเดินเครื่องได้ 24 ชั่วโมงต่อเนื่อง
ครับ
28 ปีแล้วโรงไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยดูแลรักษายังไงครับถึงได้ยาวนานได้ขนาดนี้
เราก็บำรุงรักษาตามพิเรียดนะครับในหลุมผลิตนะครับเมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่งก็จะมีพวกตะกันนะครับพวกหินปูนบ้างซิลิก้าคาร์บอเนตนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำร้อนที่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการทำความสะอาดนะครับโดยการใช้เหล็กทะลวงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลุมนี้ก็จะเห็นอุปกรณ์ด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับในการทำความสะอาดหลุม
แนวดิ่งลงไป
ครับแนวดิ่งลงไปนะครับ
คือเพื่อที่จะดึงน้ำร้อนขึ้นมาได้สะดวกเหมือนเดิม
ให้ ครับเหมือนเดิมครับ
ค่ะนี่คือโรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพนะคะที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะพามาดูกันท่านผู้ชมคะช่วงเวลานี้เนี่ยทางด้านกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะก็มีการสำรวจบ่อน้ำร้อนนะคะทั่วประเทศเลยมีทั้งสิ้น 112 บ่อนะคะเพื่อดูศักยภาพว่ามีที่ไหนอีกที่จะสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปคุยกับทางกรมพพ.กันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยพ่อห่มปกที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอยู่ข้างๆกับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพที่ฝางค่ะยืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศพลังความร้อนที่ผุดมาจากผืนดินนะคะพลังงานความร้อนเหล่านี้แหละค่ะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยววันนี้มาคุยกับทางรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะปัจจุบันนี้เนี่ยพลังความร้อนใต้พิภพเนี่ย เราเอามาใช้ในเรื่องของพลังงานทดแทนได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็มันมีอยู่3ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยเรา นำพลังงานความร้อนใต้พิภพเนี่ยมาผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่2ก็คือ เอาไอ้น้ำร้อนมาทำระบบอบแห้ง
ค่ะ
อีกส่วนก็คือเอาความร้อนมาเปลี่ยนเป็นความเย็น ก็คือทำตู้เย็นตู้แช่สำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
อย่างที่ทำเป็นระบบอบแห้งเนี่ยทำที่ไหนบ้างคะ
ที่น้ำพุร้อนแม่จันจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ส่วนนั้นเนี่ยทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและนักพลังงานเองเนี่ย ได้ไปสนับสนุนให้กับชุมชนนะครับ มาทำระบบอบแห้งแล้วก็ทำตู้แช่
ค่ะระบบอบแห้งแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ดีขึ้น
ครับ
ล่าสุดนี่เห็นว่ากรมพพ.เองเนี่ยมีการสำรวจบ่อน้ำพุร้อนแบบนี้เนี่ยทั่วประเทศเลยเราสำรวจเพื่ออะไรแล้วสำรวจแล้วมีมากน้อยแค่ไหนศักยภาพ
ตอนนี้เราสำรวจ 112 แห่งทั่วประเทศนะครับ มีทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก แล้วก็ภาคเหนือ
ที่มีมากๆนี่ภาคเหนือไหมคะ
ภาคเหนือเนี่ยเป็นแหล่งที่มีศักยภาพสูงนะครับ ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ
112 แห่งเนี่ยพอเราสำรวจแล้วเนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราเอาไปทำอะไรคะ
ข้อมูลตรงนี้เราก็จะเอามาประเมินศักยภาพของแต่ละแหล่งนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของเส้นทางคมนาคม ความร้อนที่มีอยู่นะครับ แล้วก็อาชีพของเกษตรกรรอบๆบริเวณเนี่ยมาพิจารณาดูว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมีศักยภาพจะผลิตไปในเชิงไหน ถ้ามีศักยภาพสูงชาวบ้านมีความพร้อมพื้นที่พร้อมเนี่ยก็อาจจะนำมาผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
หรือว่าถ้าศักยภาพรองลงมาระดับปานกลางเนี่ยก็จะมาทำตู้อบแห้งหรือห้องเย็นแช่แข็งนะครับ
เรียกว่าสำรวจเพื่อมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ครับ
กับชุมชนในย่านนั้นๆแล้วเท่าที่สำรวจมาแล้วเนี่ยมีข้อมูลแยกแยะออกมาเป็นยังไงบ้างคะว่าแต่ละจุดจะใช้ทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ คร่าวๆเนี่ยนะครับในทางภาคเหนือเนี่ยจะมีแหล่งที่มีศักยภาพก็คืออุณหภูมิที่ปากบ่อเนี่ย80 องศาขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำมาผลิตไฟฟ้าได้
แถวภาคเหนือเนี่ยความร้อนปากบ่อจะอยู่แถวแถวเฉลี่ยประมาณ 80 องศาเซลเซียส
ครับ
80 องศานี่ก็สามารถเอาไปปั่นกระแสไฟฟ้าได้แล้วใช่ไหมคะ
คืออุณหภูมิที่ 80 องศาเนี่ยในการเปลี่ยนสารทำงานให้เป็นไอนะครับเพื่อไปปั่น
ค่ะ
turbine ไปปั่น gen เนี่ย
ค่ะ
มีความสามารถในการพัฒนาได้นะครับที่จะนำไปสู่การผลิตไฟฟ้าได้
ค่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยค่ะ
ก็จากการที่เราสำรวจศักยภาพมานะครับก็ตอนนี้มีมากกว่า 10 แห่งที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 80 องศา
ค่ะมีศักยภาพในการมาทำโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพได้อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
ครับ ที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วที่แม่จันจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ที่สันกำแพงนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาเราไปดูศักยภาพของน้ำพุร้อนที่สันกำแพง
ครับ
ว่าจะมีโอกาสในการพัฒนาเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้หรือเปล่านะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะได้เห็นศักยภาพพลังความร้อนใต้พิภพของประเทศไทยกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
Smart Home ออกแบบบ้านออกแบบอาคารให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ